สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีเมถุน ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ก็เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ อาจจะสลับกันหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ก็ดูเป็นแค่แนวทางหรือดูเป็นนิทานเท่านั้น ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้หมดเลยนะคะ เรื่องราวอยู่ประจำวันที่ สิบหก เมษายนถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากให้เป็นคำถามของคุณเรื่องราวของคุณนะคะ แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้ รับสอนอ่านไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้ ใครอยากดูดวงก็แอดไลน์มา มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอ ขอดูพลังงานนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณค่ะ ชาวราศีเมถุน สิบดาบ ว้าว มาใบแรกก็สิบดาบ เก้าไม้ ควีนถือดาบ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็สองถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่อายุอาจจะแตกต่างกันนะคะ อาจจะแตกต่างกัน แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักแหละ แต่มันเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันไม่เท่ากันคุณทุ่มเทหรือว่าเขาทุ่มเทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทให้กับความรักมากๆ มอบให้ทุกอย่างค่ะ มีอะไรก็ให้หมดเลย ทั้งความจริงใจ ทั้งการดูแลใส่ใจนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็กลับเป็นฝ่ายรับซะอย่างเดียวนะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะคบกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นประสบการณ์เหมือนกับปัญหามันเยอะ หรือว่าเจอปัญหาเดิมๆสะสมเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เออเหมือนคุณจะคอยต้องคอยตามอยู่เสมอค่ะนะคะ ถึงไม่ใช่ว่าวิ่งตามหรือวิ่งไล่อะไร แต่ว่ามันกลายเป็นว่าคุณจะต้องเป็นลักษณะของเขาอยู่ไหน เขาทำอะไรอยู่เขาอะไร แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ นี่แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ คือเป็นมาในที่แบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นแล้วเป็นอีกนะ เป็นแล้วเป็นอีก อยู่ภาวะแบบ เออเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันทำให้แบบสะสมกับประสบการณ์ที่มันแย่ๆ นานเข้านานเข้าคุณเลยอยู่ในความหวาดระแวง แล้วก็ ทั้งรักทั้งทั้งรักทั้งโกรธทั้งแบบรู้สึกเสียใจ มันกลายเป็นว่าเพราะเป็นควีนถือดาบอะเนาะ มันเหมือนกับประสบการณ์ที่แย่ๆค่ะ ทั้งที่เรารักนะ แต่ทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้นะคะ สถานการณ์นะ อ่ะส่วนตัวเขาก็คืออัศเอ่ออีกฝั่งหนึ่งก็คืออัศวินเหรียญมองไปข้างหน้าค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบพร้อมที่จะแบบ ปักหลักหรือจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะยังไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะว่าอัศวินถือเหรียญนั่งอยู่บนหลังม้าพร้อมที่จะเดินทางได้ตลอดเวลา มาดูกันนะคะมาดูกัน ทีนี้ดูพลังงานโดยรวมของคุณนะชีวิตโดยรวมของคุณชาวราศีเมถุนห้าใบแล้วก็คู่กรณีห้าใบสลับกันได้นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะเริ่มที่คุณได้ควีนเอ่อคิงคิงถือไม้ หกเหรียญ Judgment เจ็ดไม้แล้วก็หนึ่งดาบตัวเขาบ้างค่ะพลังงานของเขาสี่เหรียญ Temperance หกถ้วย The Moon แล้วก็ แปดเหรียญพลังงานอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันไปเพราะว่ามีไพ่ของเจ็ดไม้อยู่ในสถานการณ์ของคุณหนึ่งบล็อกทางโซเชียลทางความรู้สึกต่างๆหรือสองมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นคนที่พยายามกับปัญหา ที่เจออยู่ทุกๆวันนี้นะคะแล้วนะคะ สถานการณ์เนาะ มาดูกันนะคะคือไพ่ของคุณอะอดีตได้เจ็ดไม้อดีตมันแปลว่าการเอ่ออดีตก็คือเรื่องที่ผ่านมามันมันเป็นเจ็ดไม้ที่แบบ เออบล็อกปิดกั้นนะคะปิดกั้นทางโซเชียลทางอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันคงเกิดปัญหาถ้าไม่ได้บล็อกก็แปลว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วก็พยายามอยู่คนเดียวก็ได้ทีนี้มาดูค่ะตัวเขาเนี่ยตัวคุณนะเริ่มที่ตัวคุณเดือนนี้คุณจะโฟกัสที่ความเป็นตัวเองแล้วก็การงานนะงานอาจจะมีความก้าวหน้านะคะมีการมีความก้าวหน้ามีการขยับ ทำอะไรที่มันดูมั่นคงขึ้นนะคะเป็นคิงถือไม้เนาะหรือคุณจะไปเกี่ยวข้องกับ คนประมาณอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้ที่จะมาเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานนะแต่ว่าถ้ามองตรงนี้เป็นตัวคุณเลยคือคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานถ้าคนที่มีงานมีหน้าที่ที่ทำประจำนะคะทีนี้ความคิดของคุณนะคะ ไพ่คุณกับเขาคล้ายๆกันนะมันจะต้องมีการสื่อสารคุณคิดที่จะสื่อสารหรือมีคุณคนกลางที่จะมาไกล่เกลี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความคิดก็คือ เอ่อคิดที่เรื่องของการติดต่อหรือว่าการที่จะต้องให้คนกลางหรือต้องพูดคุย ในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันเป็นสองคนนะอาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ จะเรียกว่าอะไรมีปัญหาอยู่ระหว่างกลางนะคะทีนี้ถ้ามองเป็นเรื่องของความคิดในเรื่องของการเงินนะ คุณเหมือนกับเป็นคนที่หาเงินเข้าทางเดียวอ่ะคือเงินเข้ามาแล้วมันมันต้องจ่ายออกไปหลายๆทางคิดในเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็ในจิตใต้สำนึกเป็น judgment นะคะเป็น judgment Judgment ก็ไพ่บอกว่าคุณต้องการหลุดปลดปล่อยหรือรอรับโอกาสอะไรบางอย่างอยู่รอการติดต่อมารอโอกาสที่จะได้รับบางสิ่งบางอย่างนะเป็นไพ่ของเทวดานะเทวดาปลดปล่อยไพ่ของการส่งข่าวหรือการได้รับโอกาสอะไรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงนะนั่นคือจิตใต้สำนึกของคุณนี่แหละอย่างที่บอกพอไพ่มาเป็นอดีตเนี่ยมันแปลว่าคุณเจอกับปัญหางานถ้าเป็นงานก็งานเยอะแล้วก็งานมีแต่ปัญหาที่ส่งเข้ามาเนาะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็นั่นแหละค่ะ คุณสู้กับปัญหาอยู่คนเดียวหรือไม่มันก็เป็นช่วงที่เงียบหายกันไปทีนี้ไพ่บอกว่าแนวโน้มที่คุณจะเจอกับเรื่องราวโดยรวม คุณนะคะเหนื่อยกับปัญหาอยู่นะแต่มันไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มันจะมีปัญหาแต่คุณอาจจะผ่านไปได้นะคะไพ่บอกว่าเออมีเกณฑ์เริ่มอะไรใหม่ๆด้วยนะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการงานนะคะหรือว่าการเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ มันจะมีปัญหาให้คุณได้แก้ไขแต่ว่าถามว่าแก้ไขได้ไหมใช้ความอดทนแล้วก็พยายามนะคะทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะก็เรื่องของโดยรวมชีวิตคุณนะคะการอาจจะคิดเรื่องการเงินด้วยเพราะว่าต้องมีรายจ่ายอยู่นะมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายอยู่ก็รอเงินบางคนที่ที่คิดในเรื่องบางคนจะแบบ อยากได้เงินที่ว่าเขาจะมาใช้หนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงจังหวะของ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าในเรื่องของปัญหาคุณจะแก้ไขได้ ทีนี้มาดูค่ะ ตัวเขาบ้างนะคะตัวเขาจะค่อนสี่เหรียญค่ะได้สี่เหรียญอ่ามี Temperance นะคะมีชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้นะคะอ่าคนที่ทำงานเป็นคนกลางคนสื่อสารต่างๆนะคะคนคอยแบบ อยู่ระหว่างกลางอะเนาะคอยแบบเอออย่างอย่างอย่างเขาเรียกว่าอะไรนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นคนกลางทีนี้มี The Moon ด้วยชาววันจันทร์ได้นะคะเป็นใครก็ได้ค่ะทีนี้ไพ่นะคะตัวเขาได้สี่เหรียญนะสี่เหรียญก็อย่างที่บอกมันเป็นลักษณะของคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว save ตัวเองนะช่วงนี้เขาจะรักตัวเองแล้วก็ save ตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองระมัดระวัง หนึ่งระมัดระวังในค่าใช้จ่าย อ่าหรือ ดูแลสุขภาพรักตัวเองถ้ามองมองแบบโลกสวยเขาจะเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองแต่ถ้ามองในแบบอีกแง่หนึ่งอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวพยายามทำอะไรก็ได้ที่จะไม่ให้ตัวเองต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอาจจะดูเป็นคนขี้งกขี้เหนียวด้วยก็ได้นะฉะนั้นไพ่บอกว่าช่วงนี้เขาจะ save หรือเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่อยู่พื้นที่ไม่ขยับอะไรมากเพราะว่าเขากำลัง temperance ปรับสมดุลปรับพลังงานของตัวเองอยู่นะคะก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรเดีย balance ตัวเองก็คือ แล้วพอจิตใต้สำนึกมันมาพร้อมกับ temperance นะ ไพ่หกถ้วยเขากำลังหวนคิดถึงอดีตนึกถึงคนเก่าอยากจะปรับอยากจะจูนกับคนเก่าๆนะถ้าคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็อาจเป็นคุณได้นะหรือเป็นคนอื่นก็ไม่แน่นะเพราะว่าไพ่มันไม่ได้บ่งบอกถึงใครนะนี่มันคือเรื่องราวโดยรวมของเขาทีเนี้ยค่ะ ไพ่นะคะเขาบอกว่าเขากำลังพยายามปรับสมดุลพยายามปรับตัวเองอยู่นะคะไพ่บอกว่าเพราะอะไรนะเขานึกถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงคือการอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำให้เหมือนหวนคิดถึงคนเก่าหวนคิดถึงอดีตเขาอาจจะมีเรื่องของปัญหาของความสัมพันธ์เก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะทีนี้ไพ่บอกว่าอดีตของเขาอะค่ะ ได้ไพ่ของเอ่อ The Moon The Moon แปลว่าความเครียดการถูกหลอกการถูกติฉินนินทาหรือการต่อว่าต่อขานเนี่ยด้วยคำพูดมันเลยทำให้เขาค่อนข้างซีเรียสหรืออาจจะเครียดเพราะคุณบล็อกเขาหรือการพูดคุยที่มันไม่ค่อยลงตัวก็ได้นะคะแล้วทีเนี้ย มาดูนะคะเดือนนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของการเงินค่ะโฟกัสเงินหาเงินแล้วก็พยายามจะเก็บเงินนะหาทุกวิถีทางที่จะทำได้แล้วเขาก็ยังคงทำต่อเนื่องขอแค่ว่าเขาเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นมันก็จะทำให้เขาอะมีรายได้นะแล้วถ้านิสัยเขาเป็นแบบ เอ่อเป็นยังไงเขาก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่อยู่เสมอๆค่ะ อืมขออภัยค่ะเสียงหายไปแล้วนะ เขาก็ยังคงทำสไตล์เดิมๆนะคะเป็นคนที่ก้มหน้าก้มตาคุณอาจจะโฟกัสที่ความมั่นใจการเอ่อทำอะไรให้มั่นคงการการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาโฟกัสที่เงินแล้วก็ความก็มันก็คล้ายๆกันนะนะคะแต่ว่าไพ่มันขึ้นของเขาเป็นเหรียญนะฉะนั้นเหรียญก็เป็นเงินโดยตรงของคุณเป็นไม้มันก็เป็นไม้ที่แปลว่าการงานฉะนั้นการทำงานก็ต้องได้เงินนะมันก็ออกไพ่มันก็ออกมาคนละแบบเหมือนคนต่างคนต่างใช้ชีวิตอะค่ะดูของคุณหันของเขาหันหน้าไปทางหนึ่งของคุณหันหน้าไปทางหนึ่งมันเหมือนมันเหมือนการสวนทางย้อนแย้งค่ะนะคะเอออาจจะยังไม่ได้พูดได้คุยแต่เราก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้นะคะขอถามความรู้สึกของคุณช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนหน่อยค่ะว่า คุณจะรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาคะขอดูหน่อยค่ะชาวราศีเมถุนขอพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณ สี่ถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็อัศวิน ไม้คุณคุณจะรู้สึกว่าถ้ามาง้อแล้วต้องเจอแบบเดิมยังยังไม่มีการพูดคุยที่ที่ลงเอยได้ดีกลับมาก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะฮะเออถ้ามาแล้วมาแล้วยังทำแบบเดิมนิสัยแบบเดิมเจ้าชู้แบบเดิมรักอิสระหรือว่าทำอะไรตามอำเภอใจเหมือนเดิมคุณคุณความรู้สึกคุณคือไม่ต้องมาหรอกเพราะมามันก็เป็นปัญหาแบบเดิมๆนะคะนั่นน่ะช่วงนั้นน่ะคุณก็จะรู้สึกประมาณแบบนี้นะคะความรู้สึกว่า จริงๆถ้าอยากอยากกลับมามันควรดีอะค่ะมันไม่ใช่เอาเรื่องที่ปัญหา เอ่อที่มันแก้ไม่ได้มาอยากให้แบบกลับมาแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาได้แต่อันเนี้ยไพ่นี้มันเหมือนกับแก้ปัญหาไม่ได้หรือว่ามันมีปัญหาอีกอะค่ะฉะนั้น เอ่อคุณก็ไม่ได้อยากแบบถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกลับมาหรอกหรือว่าไม่ต้องพูดคุยกันหรอกเพราะว่าถ้าพูดคุยกันก็เป็นเดิมๆนะฮะทะเลาะกันแบบเดิมๆ อืมทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษาเขารู้สึกยังไงกับคุณหรือว่ารู้จะรู้สึกยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หกไม้เท้า The Moon อีกแล้วนะฮะได้ The Moon สองรอบแล้วนี่นะฮะ อดีต The Moon นะฮะ ความคิดก็ The Moon เขาก็เหมือนคุณเลยค่ะนะถ้ากลับมาแล้วเครียดนะคะกลับมาแล้วเครียดนะอันนี้คือไพ่หกการกลับมา The Moon คือความเครียดนะความไม่ชัดเจนนะคะกลับมาแล้วเครียดอยู่นิ่งๆดีกว่าเพราะเขาเองก็ยังไม่พร้อมทำอะไรทั้งนั้นเขาอยากอยากเออเมื่อกี้เนาะเนี่ยสี่เหรียญก็อยู่นิ่งๆคิงถือเหรียญก็อยู่นิ่งๆนะคะฉะนั้นยิ่งคิงเหรียญอ่ะยิ่งนิ่งเลยไม่ใช่เขาไม่รู้สึกนะไม่ใช่เขาไม่คิดแต่เขาไม่อยากไม่อยากแบบไม่อยากขยับทำอะไรในตอนนี้ไม่รับรู้ค่ะว่าคุณรู้สึกอะไรหรืออะไรแต่ว่าไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีความเครียดนะคะนั่นคือต่างคิดคล้ายกันเลยค่ะถ้าเกิดว่าต้องกลับมาคุยกันแล้วปัญหามันไม่จบอะค่ะก็ยังไม่อยากคุยนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะว่าช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างขอดูหน่อยค่ะ สามเหรียญตัวคุณสามเหรียญระหว่างคุณนะคิงถือไม้มาแล้วเนี่ย เด็กถือถ้วย เก้าถ้วย อ่ะเดือนนี้จะมีการ ถ้าบอกว่าจะถามว่าความรู้สึกนะ จากเมื่อกี้อะที่บอกว่าถ้าแบบมันต้องมีปัญหาแล้วมันกลับมาคุยกันอะไม่อยากกลับแต่ถามว่า มีโอกาสที่จะหันกลับมาไหมมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมมีค่ะนะคะเออมีค่ะแต่ก็ยังมีอีโก้ระหว่างกลางนะคะมีการพูดคุยถ้ายิ่งมีเรื่องของบุคคลที่สามพวกคุณอาจจะได้พูดได้คุยเคลียร์กันในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะเรื่องของบุคคลที่สามนะคะคุณจะเป็นคนที่ พูดแต่พูดในเชิง ในเชิงเก้าถ้วยมันเป็นเหมือน ไม่ผูกมัดอะค่ะไม่ผูกมัดคืออยากจะให้ปัญหานี้มันจบลงอะค่ะเนาะแล้วก็เขาก็เหมือนกับพูดคุยเพื่อให้ได้แบบได้ได้อิสระของตัวเองเพิ่มขึ้นไม่ต้องไม่ใช่ว่าเงียบหายกันแบบนี้แล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจอาจจะลดลดระดับของ ความตึงเครียดเขาอยากพูดอย่างนี้ของคุณก็อยากจะพูดด้วยลักษณะที่แบบเออถ้าอะไรก็พูดกันมาตรงๆจัดการให้มันอะไรเงี้ยแต่มันคือต่างคนต่างยังมีอีโก้ระหว่างกลางไม่ได้พูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเท่าไหร่ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่นะคะแต่ว่าถามว่ามีเรื่องที่ต้องพูดกันไหมเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้ตกลงกันนะคะเออนะยิ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าบางคน ไม่ได้มีบุคคลอื่นนะคะก็จะต้องคุยในเรื่องของ บางคนคุยกันในเรื่องของ ธุรกิจการเงินบางคนคุยกันในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เคยพูดกันไว้นะข้อตกลงอะไรต่างๆนะคะมันไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกที่แบบ ที่แบบ คิดถึงโหยหากันนะคะมันมันรู้สึกมันก็คิดถึงแหละแต่มันไม่มันเป็นรู้สึกว่ามันยังมีอีโก้อยู่ตรงนี้เพราะว่าปัญหามันไม่ถูกเคลียร์ค่ะในเดือนนี้พวกคุณจะได้พูดคุยกันนะแต่ตัวเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเขาจะค่อนข้างเอ่อให้อิสระกับตัวเองมากขึ้นเวลาพูดอะไรหรือทำอะไรก็จะจะมีแนวโน้มว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรจะมีพื้นที่ของตัวเองจะกักจะกักพื้นที่ของตัวเองนะคะในเดือนนี้เนาะครึ่งเดือนหลังเนี่ย นะอ่ะนะคะก็ประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูนะคะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยนะคะไพ่อยากบอกอะไรเทวดาประจำตัวคุณอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ขอดูหน่อยค่ะขอพลังงานนะคะ เซียมซีอี้จริงให้กับชาวราศีเมถุนเนี่ยค่ะ ใบที่ห้าสิบหกผิวน้ำที่ถูกลมพัดถ้าใช้ความพยายามจึงจะพ้นสภาพนี้ปัญหาที่พวกคุณเจอนะคะคุณก็ต้องจัดการพูดคุยกันให้ชัดเจนค่ะถ้าพวกคุณไม่พยายามพวกคุณยังมีอีโก้พวกคุณยังแบบ เลือกที่จะปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังแบบนี้นะคะปัญหาพวกคุณจะไม่ถูกแก้ค่ะนะจะรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เอ่อแก้สถานการณ์คนเดียวไม่ได้นะคะฉะนั้นต้องพูดคุยกันแล้วก็ ถึงเวลาที่ถ้าเกิดมันแก้ไม่ได้จริงๆนะใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องตัดสินใจเลือกอะไรที่ เอ่อเป็นความสุขของตัวเองนะคะนั่นก็คือถึงจะแก้ปัญหาได้มาดูค่ะ ชาวราศีเมถุนแล้วเทวดาประจำตัวอยากบอกอะไรเพิ่มคะจากไพ่ทาโร่ The World เนี่ย Judgment โอ้ยไพ่สวยนะขอดูใบสุดท้ายนะสวยๆหน่อยนะ อ่านะ สวยเลยแหละนะคะ ถ้า The World แปลว่าการเคลียร์พลังเพื่อเริ่มต้นใหม่เคลียร์พลังงานหรือโลกใหม่ฟ้าใหม่ปีใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะถ้าคุณอยากจะเคลียร์แล้วปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งนี้นะคะไพ่บอกว่า นะคะไพ่บอกว่าขอขยายอืมนะคะลองกลับไปจุดเดิมดูค่ะนะจุดเดิมแปลว่าอะไรความรู้สึกแรกที่ ที่คุณได้รับจากเขาความรู้สึกแรกที่มีตอนนั้นนะคะแล้วเขาเรียกว่าอะไร มองย้อนนะคะมองย้อนว่า เมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้ไหมนะคะเราคาดหวังกับเขาแบบนี้หรือเปล่าแรกแรกแรกๆนะเราคาดหวังกับสิ่งนี้หรือเปล่านะนี่คือความคาดหวังนะ นะถ้าคุณมองกลับไปแรกๆคุณไม่ได้คาดหวังคุณก็จะไม่ไม่ซีเรียสอะไรเขาแบบทักมาก็ทักเขาคุยก็คุยเขาไม่คุยก็ไม่เป็นไรนั่นคือคุณจะได้เริ่มเริ่มรู้สึกว่าความความสุขของคุณอ่ะมันจะกลับมาค่ะนะไพ่ Judgment ถ้าคุณอยากอยากจะหลุดจากตรงนี้นะคือหลุดจากความรู้สึกแบบเนี้ยนะคะไพ่บอกว่า เออเรามองย้อนไป ในช่วงนั้นก่อนที่คุณจะเป็นแบบคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าอย่าแบบ อย่าคาดหวังอย่าผูกมัดนะแต่ถ้ามองเป็นเรื่องโชคลาภนะ ให้บางคนนะเอาบางคนนะ ถ้าอยากจะเอ่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไร เลขเดิมๆหรือว่า สิ่งเก่าที่คุณคุณมีนะคะเช่น เรื่องราวเก่าๆหรือเอาพูดตรงๆเลขเก่าที่คุณแบบเคยซื้อซ้ำก็ลองซื้อไว้เนาะเพราะว่าหกแปลว่าเก่านะคะหกแปลว่าสิ่งเก่าสถานที่เก่านะอืมแล้วก็เหรียญตามมาเนาะไพ่ Judgment เทวดาบอกว่าเออนะคะลองย้อนกลับไปว่า ก่อนหน้านี้ที่เราแบบไม่เป็นแบบเนี้ยเรามีความสุขแค่ไหนเราเป็นยังไงเราก็อย่าไปคาดหวังว่าเออ อนาคตมันก็จะต้องเหมือนเหมือนเดิมทุกวันอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ตัวคุณเองก็เปลี่ยนเปลี่ยนนะเขาเองก็เปลี่ยนนะฉะนั้นอย่าอย่ามัดหรือว่าอย่าแบบ เอาใจไปไว้ตรงนั้นเยอะเกินไปและถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็สถานที่เก่าๆเลขเก่าอะไรประมาณนี้ค่ะนะชาวราศีเมถุนขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณชาวส่องด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยค่ะนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ